เราอยู่ในเกมมือถือเอาชีวิตรอดนะครับ ตัวเกมเล่นได้ทั้งบน PC เนาะ บนเว็บนะครับ แล้วก็ในโทรศัพท์ ใครที่จะปรับเต็มจอเนี่ย มาปรับตรงนี้นะครับ เป็น Full Screen อันนี้คือตัวละครเรานะครับ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่กำลังหิวอยู่เนาะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตามเมือง แล้วก็บังเอิญมาเจอกับตู้ขายของนะครับ ก็จะเป็น SCP-261 ตู้ขายของอัตโนมัตินะครับ ที่เราหยอดเหรียญไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีอาหารออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้แหละคือ ระบบการเล่นหลักของเกมนะครับ เราจะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆนะ ขึ้นอยู่กับอาหารแล้วก็ น้ำดื่มนะครับที่เรากินไป แล้วมันก็จะมีฉากจบหลากหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินไปนั่นแหละ มีทั้งดีนะครับ แล้วก็ ฉากจบแบบแย่นะ เรามีเงินอยู่ 100 นะครับ แล้วก็หยอดเหรียญไป จากนั้นก็กดนะครับ เราก็จะได้อาหารออกมาก็จะเป็น เนื้อเสียบไม้นะครับ ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถุงขยะนะครับ เป็นที่เก็บของของเรา เขาก็จะให้เรากินในตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้างบนนะครับ มันจะมีค่าอาหารนะครับ ค่าความหิว แล้วก็ค่าความหิวน้ำ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ แต่ละจุดก็คือจุดที่เราจะต้องไปขอทานเอาเงินเนี่ยมาหยอดตู้นะครับ เราจะไปจุดไหนก่อนก็ได้ ผมจะไปที่ไนท์คลับนะ แล้วก็ตรงมุมซ้ายล่างนะครับก็จะมีประโยคข้อความจากผู้คนที่เดินผ่านไปมานี่แหละนะครับ มีทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ใครจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้ จากนั้นให้เราแตะตรงกระป๋องนะครับ แล้วก็ มันจะมีคำว่าวาร์ปอยู่ กลับไปที่ตู้ขายของนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเรานะครับ ใส่เหรียญ 50 นะครับ หรือเหรียญบาท หรือเหรียญ5นะครับ ที่มันไม่เกิน100อ่ะ เราจะได้เป็นเมล็ดพันธุ์นะ ถ้าเราให้เกิน100นะครับ เราก็จะได้พวกอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะครับ ถ้าเราให้ราคาแพงๆนะครับ 500 ขึ้นไปนะ หรือว่าเป็นหลักพันอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะได้ของดีๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่า ร่างของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ฉากจบจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับของที่เรากินนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะให้น้องกิน อาหารที่ไม่ถึง 100 นะครับ ซึ่งเราจะได้เป็นเมล็ดพันธุ์นะ นะพวกเหรียญ5นะครับเหรียญ10หรือว่าเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ50นี่แหละ ถ้าเราหยอดไม่เกิน100นะเราจะได้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ โอเคแล้วก็เก็บมา ครบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้น้องกินนะครับ กินเมล็ดพันธุ์นี่แหละ เดี๋ยวดูนะว่าเปลี่ยนไปยังไงนะครับกินไปเรื่อยๆนี่ผิวสวยขึ้นมาละนะครับ ดูแบบน่ารักขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าผมจะเก็บอันนี้ไว้นะเพราะว่ามันจะมีตัวละครอีกหนึ่งตัว ที่เราจะต้อง เอาอาหารไปให้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะข้างล่างนะครับที่เป็นย่านที่ไม่ค่อยมีคนนะ แล้วก็ มาทางซ้ายหรือทางขวาเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะมันจะมีลูกศรสีแดงอยู่เดี๋ยวไปทางขวาดูก่อนนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ไม่ใช่ต้องไปทางซ้าย เราจะเจอกับลุงคนนี้นะครับถ้าลุงคนนี้หิวนะ หิวแล้วตายเนี่ยเกมก็จะโอเวอร์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาอาหารมาให้ลุงคนนี้ด้วย เดี๋ยวเรากลับไป ขอเงินกันนะครับ ไปตรงไหนดีไปตรงย่านที่คนแบบพลุกพล่านแล้วกัน ตัวเกมก็จะมีพวก อาหารนะครับเครื่องดื่มที่ทำจากแมลงด้วยนะถ้าเราให้น้องกินเนี่ยน้องก็จะมีพวกหนอนนะครับอะไรออกมาก็จะเป็นพวกปรสิต แล้วก็จะกลายเป็นแมลงอะไรแบบนี้เนาะ ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้หรอกนะครับ แต่ก็ไปดูคลิปใน YouTube มา แล้วก็ในบางแผนที่เนี่ยเราเจอกับ NPC ด้วยนะครับ อยู่ทางซ้ายหรือว่าทางขวานะเดี๋ยวลองดูก่อน แผนที่นี้เราเจอกับคุณยายนะครับ มันก็จะมีคุณยายเนาะมีคู่สามีภรรยานะครับมีเด็ก ถ้าเราไปคุยเนี่ยเขาจะถามว่าวันนี้เนี่ยจะเอาอะไรมาให้นะครับ แล้วเราก็ สมมติผมจะเอานี้ให้ใช่ไหมคุณยายเขาก็จะ แลกเปลี่ยนเป็นเงินให้กับเรานะครับ ได้มา75บาทเดี๋ยวเราจะกินอาหารที่ แลกมาเมื่อกี้นะไป นี่น้องจะเปลี่ยนร่างแล้วมีกล้ามแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวเกมก็จะมีอัปเดต ร่างใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะ โอเคเก็บก่อนเก็บเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้วันที่3อยู่นะ แล้วเราก็จะกินนะครับกินต่อไป เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ เท่เลยนะ ตัวเกมก็จะมีอัปเดตร่างใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วก็อาหารใหม่ๆ เดี๋ยวผมเอาเมล็ดเนี่ยไปแบ่งให้กับคุณลุงสักนิดนึงนะครับทางซ้ายใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวไป เปลี่ยนไปขอที่ หน้าห้างสรรพสินค้าดีกว่า ถ้าเราไปทางซ้ายของห้างสรรพสินค้าจะเจอกับอะไร คู่สามีภรรยาหรือเปล่าเจอกับเด็กนะครับ เด็กกำลังเล่นโยโย่อยู่ เด็กก็ ถ้าเราให้ของก็จะเปลี่ยนเป็นเงินเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บของหมดแล้วนะครับมากินต่อ ก็จะเป็นแบบร่างเทพต้นไม้อะไรแบบนี้แหละ ประโยคส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเรื่องดีๆแล้วนะเพราะว่าเราอยู่ในร่างเหมือนเทพอะ เทพแบบพฤกษาเทพต้นไม้อะไรแบบนี้ เพราะว่ากินแต่เมล็ดพันธุ์นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะไปดูวิธีเล่นเพิ่มเติมได้ที่คลิปนะครับใน YouTube ได้เลยมีช่องคนไทยทำเอาไว้อยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ